สวัสดีจ้าทุกคน Queen A นะคะ แล้วเขาว่าวันนี้เป็นวันตายของเขาแน่เลย คือว่าเขาไปเที่ยวตลาดมาแล้วเขาก็ไปเลือกอาหารที่เขาว่ามีหน้าตาเผ็ดที่สุดที่เขาเคยเห็นนะคะ แล้วเขาก็จะมาลองในวิดีโอนี้เพื่อวิวค่ะ เพราะว่าวิวต้องเยอะแน่ ทรมานตัวเองขนาดเนี้ย สิ่งแรกเลยนะคะที่เขาจะลองก็คือปลาอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามันมีหน้าตาเผ็ดมาก ตั้งแต่กลิ่นคือแบบไม่ค่อยกล้ากินแล้ว แต่ก็ แต่ก็ต้องลองเพื่อ YouTube อะนะ อันนี้คือแค่จานแรกนะคะ คือว่าจะตายอยู่แล้ว กินกันได้ไงเนี่ย <laughs> มันแบบอย่าเข้าใจผิดนะ มันอร่อย คือปลาอร่อย รสชาติเหมือนต้มยำ แต่ว่ามันเผ็ดมาก คือแบบมันอยู่ในคออะ เอาอย่างนี้เลยกันจานนี้นะคะ เราจะให้ประมาณ แปด คะแนน คือว่ามันอร่อย แต่มันเผ็ดตามที่เราบอกแล้วว่ามันเผ็ดมาก สิ่งต่อไปนะคะ ก็คือลูกชิ้นนะคะ คือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้ากินลูกชิ้น เพราะว่ามันเหมือนไข่หมา <laughs> คือ คือจริงๆแบบเขาไม่ค่อยเก็ตอะ มัน มันแบบเขาไม่ชอบลักษณะของมันนะ แต่ แต่เราก็จะลองนะคะ เหมือนไส้กรอก มันคือว่ามันอร่อยแต่แบบลักษณะของมัน มันเหมือนไข่หมา อันต่อมาเป็นปูอัดนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบกินมาก แต่มันก็เป็นแบบน้ำจิ้มของคนไทยก็เลยซื้อมาลอง เออ เหมือนปูอัดธรรมดา อร่อย แบบอันนี้ให้สิบคะแนน แต่ว่าไข่หมาเขาจะไม่กินอีก ตาดาตาม ตาดาตาม ส้มตำปูปลาร้าของคนไทย คือว่าตอนที่แม่ค้าหยิบปูขึ้นมา มันยังขยับตัวอยู่เลย แล้วเขาก็เอามาตำ คือตอนนี้รู้สึกบาปมากที่จะกิน เราขอโทษนะคะ คือแบบขอโทษมากเลยนะคะ แต่เราจะลอง <laughs> กลัว กลัวท้องเสีย แบบจริงๆ ว่าถ้าพูดตามจริงนะ มัน คือกินไม่ได้อะ แบบโคตรไม่อร่อย คือแบบเวลากินมันไม่ค่อยมีรสชาติ แล้วแบบมันก็เป็นรสชาติของปูแบบไม่ชอบเลยอะ ขอโทษ คือเราขอโทษมากเลย คือแบบกินไม่เป็น แบบกินแล้วมันได้รสชาติของปูมันอะ แบบเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา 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 เราไปกินตำไทยธรรมดาก็ได้ ล้างปากกับของหวานกันนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาจากตลาดเช่นกันนะคะ ก็ลอง ลองกินกัน เห็นคนไทยเขาจะกินกันเยอะมากเลย ซื้อกันเป็นถุงๆเลย ก็ซื้อมาลอง อืม ของหวาน อารีน่าชอบทุกอย่าง อันนี้อร่อยนะคะ ให้ไปเลย เก้า คะแนน คือฝรั่งกินได้ แล้วสิ่งสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือกล้วย กล้วยปิ้งปะ เขาเรียกว่ากล้วยปิ้งปะ ไม่ค่อยแน่ใจ แต่มันก็มีน้ำๆ อาจจะเป็นน้ำผึ้งหรือเปล่า ก็ตื่นเต้นที่จะลองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกล้วย อือหือ รสชาติเหมือนกล้วยปิ้ง คือเราชอบกินกล้วยอยู่แล้ว อร่อย แต่มันก็ธรรมดานะคะไม่มีอะไรแบบน่าลองกิน ไม่เหมือนปูที่ตาย โอเคนะจ๊ะทุกคนเขาก็ลองทุกอย่างแล้ว แล้วตามที่เราได้รับความรู้สาระจากวิดีโอนี้นะคะ คือว่าฝรั่งอย่าทดลองกินของเผ็ดเถอะ คุณจะตายแน่ <laughs> ก็แบบขอบใจมากที่เขาไม่ได้ตายวันนี้นะคะ แต่ว่าพวกของหวานเนี่ยเขาว่าแบบประเทศไทยนำมาลำดับหนึ่งเลยคืออร่อยมากทุกอย่างเลยที่เขาเคยกินเนี่ย ยกเว้นไข่บัวลอย อันนั้นคือแบบอะไรเนาะ ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นวิดีโอนั้นเดี๋ยวเขาจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ก็กดไปดูฝรั่งกินไข่บัวลอย เกือบอ้วก <laughs> นะคะ แต่ก็ที่เหลือมันก็อร่อย ยกเว้นตำไทยเอ้ยส้มตำ ถึงเวลาเขาต้องไปฮันนีมูนกับจัสตินบีเบอร์นะคะ love you bye.